สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับฟ้าใสกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะฟ้าใสนะคะอยู่ที่วัดไทรนะคะตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเรานะคะ มาหาปู่กับย่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะ หนูนะคะ ชื่อเด็กหญิงณัฐการอิ่มใจนะคะ ชื่อเล่นชื่อปอยค่ะ อายุ 14 ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โรงเรียนอินบุรีค่ะ
เท่ากันเลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ม.2เท่ากัน
ค่ะถ้างั้นนะคะ หนูขออนุญาตเล่าประวัติวัดนี้ให้ฟังเลยนะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านสวนมะปรางนะคะ หมู่ที่ 5 ค่ะตำบลชีน้ำร้ายนะคะอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โดยชื่อเดิมของวัดนี้นะคะ ชื่อว่าวัดทยานคำว่าทยานนะคะ ก่อนมาจากคำว่าท้ายย่านแปลว่าท้ายหมู่บ้านนะคะ เมื่อก่อนนะคะชวดหนูบอกว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นป่าหมดเลยค่ะ จะมีบ้านคนแค่ประมาณสัก2-3หลังได้ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วสาเหตุนะคะที่โบสถ์วัดไทรแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าวัดไทรก็เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ค่ะเขาได้เล่ากันมานะคะ บอกว่าโบสถ์วัดไทรนี้เนี่ยเคยมีเหมือนเป็นพระธุดงค์ค่ะ พระธุดงค์รูปหนึ่งได้เดินธุดงค์มาแล้วก็มาพบวัดร้างแห่งนี้ค่ะ และซึ่งบริเวณโดยรอบนะคะ มีต้นไทรขึ้นอยู่หนาแน่นเขาก็เลยบอกให้ชาวบ้านหรือว่าคนในชุมชน เปลี่ยนชื่อจาก ชื่อว่าวัดทยานกลายเป็นชื่อว่าวัดไทรเหมือนในปัจจุบันนี้ค่ะพร้อมทั้งยังมีการคาดการณ์ว่าโบสถ์วัดไทรนี้น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ แล้วในปัจจุบันนะคะ เราเรียกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อวัดไทรค่ะ แต่ถ้าในอดีตนะคะ เรียกว่าหลวงพ่อทยานหรือว่าหลวงพ่อขาวค่ะ ที่เรียกว่าหลวงพ่อขาวนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นองค์สีขาวค่ะ แต่หลวงพ่อก็โดนตัดเศียรด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อิฐโบราณนะคะ ที่ตั้งเป็นกำแพงของโบสถ์นี้นะคะ ทุกก้อนนี้นะคะ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะนำมาจากเตาเผาแม่น้ำน้อยค่ะ เตาเผาแม่น้ำน้อยอยู่ที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ที่เตาเผานั้นนะคะ ก็คือเป็นแหล่งที่ผลิตเตาเผาที่ใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ตอนต้นถึงตอนปลายค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยทราบว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วส่วนทางด้านทรงประตูเป็นประตูโบสถ์มหาอุดค่ะ เพราะว่ามีทางเข้าออกทางเดียวกันค่ะ จึงเรียกกันว่าโบสถ์มหาอุดค่ะ แล้วด้านบนของทรงประตูหรือว่าทรงหน้าต่างนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปคล้ายๆทรงเหมือนกลีบดอกบัวค่ะ ก็เลยคาดกันว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัญลักษณ์นะคะของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับต่างประเทศก็ได้ค่ะ ก็น่าจะนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยอะค่ะ ค่ะแล้วก็เขาก็บอกกันว่าโบสถ์วัดไทรนี้นะคะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับการสร้างหลังคาค่ะก็คือว่าเขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะได้มีเหมือนเป็นทหารของพม่าค่ะได้มาสุมไฟเขาเรียกกันว่าหลอมลอกค่ะหลอมลอกคือการสุมไฟรอบองค์พระพุทธรูปค่ะหรือว่าการลอกทองนั่นแหละค่ะค่ะและหลวงพ่อก็โดนตัดเศียรไปด้วยค่ะอย่างที่หนูบอกไปแต่ในการที่โดนตัดเศียรนะคะคือไม่ทราบค่ะว่าโดนพม่าตัดเศียรไปหรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองค่ะเราก็ต้องคิดในแง่อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นคนไทยที่ตัดเศียรไปแล้วก็ไปขายให้ต่างชาติก็ได้ก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะคะในสมัยนั้นค่ะแล้วต่อมาก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งค่ะได้ช่วยกันหาเงินเพื่อจะนำเงินมาบูรณะต่อเศียรให้องค์พระพุทธรูปแล้วก็สร้างหลังคาค่ะในการต่อเศียรนะคะต่อได้สำเร็จค่ะแต่ในการสร้างหลังคาสร้างไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าฟ้าผ่าลงมาค่ะและในค่ำคืนวันที่ฟ้าผ่าก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะได้มาบอกว่าตัวเองได้ฝันเกี่ยวกับวัดนี้บอกว่า หลวงพ่อเนี่ยไปเข้าฝันบอกว่าไม่ต้องการให้สร้างหลังคาหรือว่าดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นในโบสถ์วัดไทรนี้ค่ะต่อมานะคะก็ได้ไม่มีแบบว่าเป็นชาวบ้านน่ะค่ะไม่มีใครมาสร้างหลังคากันอีกเลยค่ะต่อจากนั้นก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะก็เป็นดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าอาจจะเปลี่ยนพื้นกระเบื้องแบบนี้เป็นศิลาแลงเพราะว่าสีจะคล้ายๆกับอิฐ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะหนูเป็นตัวแทนจิตอาสาเครือข่ายมัคคุเทศก์ท้องถิ่นวัดไทรก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะค่ะที่ได้มาชมความงดงามหรือว่าความมหัศจรรย์ของโบสถ์วัดไทรนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
วัดไทรนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดสิงห์บุรีไปแล้วนะครับ ก็อยู่ ตรงทางไป นครสวรรค์นะครับ นะฮะ ทางที่ขึ้นไปนครสวรรค์นะ อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปดูรอบๆวัดกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะ
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์ให้Fasaiด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยไหม ต้องลอกออกไหมเขาไม่กินไม้ใช่ไหมเขากินเป็นใช่ไหมคะ ตัวนั้นไปไหนแล้ว ตัวโน้นน่ะ